สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชม ชุด Limited Set ชุดใหม่เลย เรียกว่า Hwanyu Heritage Set นะครับผม Limited 2022 เป็นชุดเซตที่พิเศษมากๆ ด้วยผลงานเนี่ยคือปราณีตศิลป์เลยก็คือการปักด้วยด้ายทองนะครับผมเป็นรูปของ นกฟินิกซ์นะครับผมก็คือเป็นสัญลักษณ์ของราชสำนักฝ่ายในเลยซึ่งงดงามและปราณีตมากๆนะครับผมรูปกล่องตัวนี้บุด้วยผ้านะครับผมแล้วก็แข็งแรงมากๆเหมาะกับการสะสมเลยนะครับผม สวยมากๆของจริงคือสวยมากๆแล้วตัวกล่องเนี่ยนะครับผมก็คือ จะมีตัวด้านหน้านะครับผมคือสามารถใช้เป็นกุญแจจะมีกุญแจนะครับผมสามารถล็อกได้ นะครับผม ลักษณะการเปิดก็แบบเป็นกุญแจโบราณเลยในราชสำนักนะครับผม ก็ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับผมชั้นแรก จะมีเป็นผลิตภัณฑ์ไซส์จริงนะครับผมก็คือ 3 ชิ้น ครีม eye cream ไซส์พิเศษนะครับผมไซส์ 50 ml ใช้ทั้งปีเลยแล้วก็มีตัว Essence Serum นะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะเป็น Balancer Emulsion นะครับผมแล้วก็เป็น ไซส์ขนาดทดลองอีก 5 ชิ้นนะครับผม ดูกันเลยนะครับผมชิ้นแรกเลย Essence Serum นะครับผมขนาดไซส์จริงนะครับผม ชิ้นนี้คุ้มมากๆกับ Eye Cream 50 ml ใช้กันจนลืมไปเลยทั้งปีนะครับผมแล้วก็ตัว Face Cream นะครับผม 50 ml นะครับ ในชั้นที่ 2 นะครับผมก็จะมี Balancer คือน้ำตบนะครับผมแล้วก็ จะเป็นตัว Emulsion นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองอีก 5 ชิ้นซึ่งผลิตภัณฑ์ทดลองชิ้นนี้ จะคุ้มค่ามากๆตรงที่มีตัวครีม face cream นะครับผมขนาดพิเศษเลยไซส์ 10 ml แถมให้ ในรูปก็จะมีเป็นแอมพูนะครับผมเป็น Essence Serum ขนาดเดินทางมี First Serum นะครับผมของรุ่น Hwanyu นะแล้วก็ตัวนี้ครับผมที่คุ้มมากๆก็คือตัว Face Cream ขนาด 10 ml ซึ่งก็ใช้ได้นานเลยนะครับแล้วก็มีตัว Eye Cream เพิ่มให้อีกนะครับอีก1ชิ้นเป็น 5 ชิ้นนะครับเน้นย้ำการใช้ First Serum นะครับผมของรุ่น Hwanyu ก็แนะนำให้ใช้ หลังขั้นตอนการล้างหน้าเช้าและเย็นนะครับผมก็คือ หลังล้างหน้าซับหน้าให้แห้งนะครับผมก็คือทาทั่วใบหน้าและลำคอเลยปริมาณ 2-3 ปั๊มนะครับผมทั่วใบหน้าและลำคอเน้นย้ำนะครับ 2-3 ปั๊มนะครับผมอาจจะทา2รอบเลยก็ได้ถ้าผิวแห้งมากๆนะครับ ต่อไปที่จะมาเน้นย้ำนะครับผมก็คือการขั้นตอนการใช้ครีมของครีม Hwanyu นะครับผม ตักเนื้อครีมมาเต็มพายเลยนะครับผมแล้วก็วอร์มบนปลายฝ่ามือนะครับผม ให้มีลักษณะเนื้อครีมที่ใสขึ้นนะครับผมไม่ต้องกังวลนะว่าเนื้อครีมจะซึมลงไปฝ่ามือทั้งหมดฝ่ามือเราไม่มีรูขุมขนนะครับผมฉะนั้นวอร์มไปเนี่ยพอเนื้อใสเนี่ยเราทาที่ผิวหน้าเนี่ยสารอาหารด้วยการบำรุงการแก้ไขตัวยาสมุนไพรเนี่ยก็อยู่ที่ผิวหน้าเราฉะนั้น ไม่ต้องกังวลครับผมเต็มประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาผิวได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับผมเพราะตัวเนื้อครีมตัวนี้เป็นครีมที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแล้วนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ประสิทธิภาพการเห็นผลนะครับผมของการใช้ครีมเนี่ย1กระปุกเนี่ยอาจจะต้องใช้ให้ได้ประมาณ 4 เดือนนะครับผม คราวนี้ก็พามาดูในชุดเซตนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนี่คือ full set เลยทั้งในกล่องเลยนะครับผม ก็จะได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะครับผมคุ้มค่าแค่ eye cream ก็คุ้มค่าแล้วสำหรับขั้นตอนของการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับกลางวันนะครับผมในเรื่องของวันอยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีตัวน้ำตบ essence serum emulsion แล้วก็ครีมนะครับ ขั้นตอนนี้เราไม่นับตัว first serum เนาะเพราะว่าเราใช้หลังล้างหน้านะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ควรจะเปิดฝาทุกอย่างผลิตภัณฑ์พร้อมๆกันทั้งหมดนะครับผมใช้ก่อนแล้วค่อยปิดพร้อมกัน มันจะได้ไม่เลอะไม่เหนียวมือไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม และใช้ได้สะดวก สำหรับกลางคืนนะครับผมขั้นตอนสำหรับกลางคืนก็เรียงผลิตภัณฑ์ดังนี้นะครับผมก็คือน้ำตบแอมพูเราเพิ่มเข้ามาคือแอมพูแล้วก็ตัว essence serum นะครับผม emulsion แล้วก็ตัวครีม ก็ตาม step นี้เลย เช่นเคย แนะนำเปิดฝาผลิตภัณฑ์พร้อมกันทั้งหมดและปิดพร้อมกันทั้งหมดนะครับ มาในช่วงของการขายของแล้วเนาะก็หากลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ชุดนี้นะครับผม limited set 40 เซตในเมืองไทยนะครับผม อาจจะไม่ถึงแล้วแหละตอนนี้ เพราะว่าลูกค้าตอบรับดีมากก็ add ไลน์มา2ไลน์นี้ได้นะครับผมก็คือไลน์แรกเนี่ยเป็นไลน์ของผมเองนะครับผมก็คือ เซตนี้มันเกิน 1,500 บาทอยู่แล้วละครับผมก็คือทางเดอะมอลล์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ในเซตนี้ 1 เซตมีของแถมอย่างอื่นพิเศษให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รายการของรายการห้างด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ